พิเศษเลย
ที่พลุขึ้นไม่ใช่ของเรานะฮะ
อ่า ไม่ใช่ของเรานะคะไม่ใช่ของเรา
เพราะหลายท่านนาฬิกาไม่เท่ากันนะครับ ที่อื่นอาจจะเที่ยงคืนแล้วนะฮะ แต่ของเรายังไม่ถึงครับ เราใช้นาฬิกามาตรฐานนะครับ
อ่า
ที่จะพร้อมกันนะครับ
ค่ะ โอ้โหไม่
ทั่วโลกเลยนะฮะวันนี้
ต้องบอกว่าวันนี้คนลำปางหลั่งไหลมาเยอะแยะมากมายด้านหน้าได้เลยนะคะยังเบียร์กันได้เต็มเต็มภาพของเราจะได้สวยงามเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนทั้งคนลำปางและชาวต่างจังหวัดที่ตั้งใจมาเคาน์ดาวน์ที่จังหวัดลำปางของเราในปีนี้ด้วยนะคะ
ครับ มาด้านหน้าได้เลย ครับนี่ก็คือในส่วนของงานลำปาง Midnight Magic มหัศจรรย์คืนข้ามปี ซึ่งเป็นโครงการจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่นครลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ โดยการนำของท่านดรนิมิตจิวสันติการ นายกเทศมนตรีนครลำปางนะครับพร้อมคณะผู้บริหารนะครับ
ค่ะ
ท่านประธานสภารวมถึงท่านสมาชิกสภาทุกท่านเลย และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับพี่น้องชาวลำปางของเราที่มารวมตัวกันที่นี่ครับ
ใช่แล้วนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เหลือแค่สี่นาทีนะคะผ่านไปนาทีนี่คือยาวนานมาก
ครับ
ตอนนี้นะคะสี่นาทีจะได้ถ่ายรูปกันสวยๆเราอยากจะให้ทุกท่านนะคะได้บันทึกภาพได้เตรียมพร้อมเพราะว่าหลายคนบอกว่าถ้าเรารับถอยหลังปุ๊บเนี่ยเตรียมกล้องไม่ทันเตรียมตัวไม่ทันหลายคนก็ตื่นเต้น
ครับ อ่า ใช
ด้วยนะคะที่จะก้าวสู่ศักราชใหม่เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเวลาให้ทุกท่านเตรียมโทรศัพท์มือถือของท่านให้พร้อมพลุจะขึ้นทางฝั่งซ้ายมือของท่านนะคะจะมาจากฝั่งนี้นะคะซ้ายมือของทุกท่านขวามือของดิฉันนะเพราะฉะนั้น
่ ครับ ครับ
จะได้เตรียมกล้องหันไปให้ถูกมุมด้วยอ่า
อ่าในเวลาสำคัญอย่าลืมครับบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ
<laughs>
บุตรหลานของท่านที่มากับท่านอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเรานับถอยหลังมองลงข้างล่างอ้าวหายไปไหน
ค่ะ อ่านะ
<laughs> เอ่อเน้นย้ำอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านหลังครับเรื่องของไฟอย่าเหยียบนะครับไฟด้านหลังนะครับหลังสุดเลยนะครับที่วางกับพื้นอย่าเหยียบไฟนะครับขอความร่วมมือนิดนึงครับ
ค่ะตอนนี้สามนาทีแล้วนะคะ
อีกสามนาทีครับ
รู้สึกตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นที่จะได้เข้าดาวไปกับทุกๆท่านในวันนี้นะคะที่เราจะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่พร้อมๆกันตอนนี้สามนาทีที่พวกเราจะเข้าสู่ปีใหม่เริ่มต้นวันใหม่วันดีๆของทุกคนที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่นะครับสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเดี๋ยวเราก้าวเข้าสู่ หกสิบเจ็ด นะครับปีแห่งโชคปีแห่งโชคลาภของทุกท่านนะครับ
ตื่นเต้นเนาะตอนนี้รู้สึกว่าสามนาทีเหมือนนานมากเลยจริงๆเนี่ยถ้าเล่นกันแป๊บเดียวนี่คือสามนาทีหมดแล้ว
อ่า สามนาทีเหมือนสามปีเลย เออ เอ อ
รู้สึกยืนรอ
อีกสองนาทีครับ
อ่าสองนาท
พร้อมไหมครับว่าเราพร้อมีไหม
โว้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 
ขอเสียงข้างหลังหน่อยครับพร้อมไหมครับ
อ๋อ
เอ้ยยังไม่ตื่นฮะยังไม่ตื่น
<laughs> ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับทุก
อ่า
ขอให้เป็นวันดีๆปีดีๆของทุกคนด้วยอีกไม่กี่นาทีเราก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะโอ้โหหลังจากนี้นะเราขอเราขอเตรียมกันก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าหากว่าเรานับถอยหลังห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะทุกท่านที่อยู่ข้างล่างสวัสดีปีใหม่ดังๆพร้อมกันเลยนะคะโอเคไหมคะเราตกลงกันก่อนนะ
อ่า เนาะตกลงกันนะครับ
ถ้าเราบอกว่าห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปุ๊บผู้บริหารเปิดกล่องปุ๊บพวกเราข้างล่างพูดดังๆเลยนะคะสวัสดีปีใหม่พร้อมๆกันเลยนะอ่า
อ่า อ่าเดี๋ยวนาฬิกาเราจะขึ้นที่ แอล อี ดี ด้านหลังนะครับบนเวที
ค่ะ ตอนนี้
นะครับเราจะ
ลุ้นระทึก
เคาน์ดาวน์พร้อมๆกัน
โอ้
อีก
โอ้ห้าสิบ
ห้าสิบห้าวินาที
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยเดี๋ยวเรานับถอยหลังผู้บริหารยกกล่องขึ้นเลยนะคะท่านผู้บริหารทุกท่านช่วยกันยกกล่องขึ้นเลยตอนนี้นะคะอย่าลืมที่เราเตรียมกันนะห้า
อ่า
สี่ สาม สอง หนึ่งสวัสดีปีใหม่ดังๆนะคะ
อีกสี่สิบวินาทีครับ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยอ่าผู้บริหารช่วยกันยกนะคะเราจะนับตอนนี้สามสิบ
เออ สามสิบวินาทีครับ
วินาทีสุดท้ายโอ้
เราจะไปพร้อมๆกันนะครับ
เราจะไปพร้อมๆกันนะคะเราจะเริ่มนับจากสิบนะนับพร้อมๆกันนะคะทุกคนปีใหม่กำลังจะเข้ามา Please together we will count down to a new day.
เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีปีใหม่ค่ะว้าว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 
โอ้โห สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ Happy New Year โอ้โห
นี่คืองานลำปาง Midnight Magic มหัศจรรย์คืนข้ามปีนะครับในงานเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่นครลำปางประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับซึ่งจัดโดยเทศบาลนครลำปางนั่นเองครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันปีใหม่ต้อนรับสู่นาทีแรกของวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
โอ้โห
สวยงามมาก
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับวันนี้พลุกว่าร้อยนัดนะครับ
พอแล้ว
สิบนาทีน่าจะไม่หมดนะฮะวันนี้ <laughs> โอ้โห
ดูค่ะรัวๆค่ะยาวๆเลยสิบนาที
จัดเต็มเลยนะฮะ
ต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารของเทศบาลนครลำปางทุกทุกท่านนะคะแล้วก็น้องๆเดี๋ยวยืนดูพลุแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันก่อนวันนี้น้องๆสดใสมากเล
สวัสดีปีใหม่ครับ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปกับพี่ๆก่อนนะครับ
ย อ่าพี่ๆใช่ไหม
พี่ครับพี่วันนี้ขออนุญาตเรียกพี่นะครับ
งามมาก
โอ้โห ร้อยนัดครับยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดค่ะ
นี่
ยังไม่ถึงห้าสิบเลยนะคะตอนนี้โอ้โหรัวๆไปเลยนี่ของฝาก
เราบันทึกภาพถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไว้แล้วลงโซเชียลทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
โว้
โอ้โห
สวยมากๆเลยค่ะโอ้โหรู้วันนี้สวยงามมาก
โอ้โหหมดแล้วนะครับเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้บริหารเทศบาลนครลำปาง
โย่ โย่ เย้ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกทุกท่า
สวัสดีปีใหม่ครับเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ
น สุขสันต์ อ่าสุขสันต์วันปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกทุกท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ